เทศบาลตำบลย่านตาขาว พวกเราพร้อมบริการ ทุกฝ่ายรวมใจ
ขอเชิญพี่น้องประชาชนทั้ง 5 ชุมชน เข้าร่วมประชุมเพื่อเสนอและเลือกกรรมการชุมชน ณ สถานที่นัดหมายแต่ละชุมชน คุณสมบัติของกรรมการชุมชน ต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทย มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีในวันเลือก มีชื่อในทะเบียนบ้านในชุมชนนั้นติดต่อกันถึงวันเลือกไม่น้อยกว่า 180 วัน ผู้ที่จะได้รับการเสนอชื่อเป็นกรรมการชุมชน ต้องเป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกันได้ไม่เกินหนึ่งคน ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกกรรมการชุมชน ต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย หรือบุคคลที่มีการจัดทำทะเบียนประวัติ และบัตรประจำตัวตามประกาศกระทรวงมหาดไทย มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีในวันเลือก มีชื่อในทะเบียนบ้านในชุมชนนั้นติดต่อกันไม่น้อยกว่า 90 วันนับถึงวันเลือก แล้วพบกันที่ชุมชนของท่านนะคะ
พวกเราภูมิใจทุกคน
กำหนดการเลือกกรรมการชุมชน ชุมชนนาโต๊ะกา เลือกกรรมการชุมชนในวันพฤหัสบดีที่ 27 เมษายน 2566 เวลา 17 นาฬิกา ณ ศูนย์กีฬาเทศบาลตำบลย่านตาขาว ชุมชนหนองชุมแสง เลือกกรรมการชุมชนในวันศุกร์ที่ 28 เมษายน 2566 เวลา 17 นาฬิกา ณ สวนสาธารณะหนองชุมแสง ชุมชนวรคีรี เลือกกรรมการชุมชนในวันจันทร์ที่ 1 พฤษภาคม 2566 เวลา 17 นาฬิกา ณ ซอยพ่อแก่สัง ชุมชนสุนทรนนท์ในบ้าน เลือกกรรมการชุมชนในวันอังคารที่ 2 พฤษภาคม 2566 เวลา 17 นาฬิกา ณ บริเวณหัวสะพานเก่าริมคลองปะเหลียน ชุมชนท่าบันได เลือกกรรมการชุมชนในวันพุธที่ 3 พฤษภาคม 2566 เวลา 17 นาฬิกา ณ ศาลเจ้าพระร้อยเก้า
ให้ย่านตาขาวก้าวหน้าสง่าเพียบพร้อม สิ่งแวดล้อมดูเด่นเป็น